โอเคเริ่มเริ่มครับ
โอเคครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามแฟนเพจสสอ๋องทุกท่านนะครับ ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ริมแม่น้ำน่าน นะบรรยากาศดีมากนะครับ ก็มาดูระดับน้ำเนาะระดับน้ำก็ลดลงไปเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้จุดวิกฤตที่บอกว่า เก้าสิบ เอ่อ เอ๊ะจำหน่วยไม่ได้เมตรนะครับเอ่อตอนนี้ก็คิดว่าไม่ไม่เหลือไม่ต่ำกว่าแปดเอ้ยต่ำกว่าแปดสิบเรียบร้อยแล้ว เนาะก็แต่ที่ยังเป็นปัญหาคลาสสิกนะครับที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำท่วมก็คือเรื่องของตลิ่งทรุดพัง ซึ่งตอนนี้ตลิ่งของแม่น้ำน่านนะครับก็ทรุดพังเนี่ยแม่น้ำน่านความยาวประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตร นะครับก็ทรุดพังเนี่ยเกือบหกสิบกิโลเมตรทีนี้พอมันทรุดพังเยอะๆเนี่ยตะกอนมันก็จะลงไปในน้ำเยอะใช่ไหมครับก็จะเจอปัญหาเรื่องน้ำประปาขุ่น แล้วก็เจอว่าพอน้ำมันขึ้นลงเร็วเนี่ย นอกจากจะเก็บน้ำไม่ได้แล้วนะครับในช่วงหน้าแล้งเนี่ยไม่มีน้ำใช้เนี่ยยังทำให้ตลิ่งเนี่ยมันทรุดด้วยนะครับก็จะเจอปัญหาเนี่ยครับบ้านริมน้ำทั้งหมดเนี่ยก็จะเจอว่า เป็นปัญหาว่าอันตรายนะครับ แล้วนอกจากนั้นวันนี้ผมอยู่ที่ วัดจันทร์หมู่แปดเนี่ยก็ได้รับร้องเรียนเรื่องถนนนะครับเดี๋ยวให้ดูสภาพถนนริมแม่น้ำนะครับ ก็คือมันเป็นถนนที่ทำเสร็จ สุดไว้แค่ตรงรถกระบะผมนั่นเอง นะครับแล้วก็พอมาถึงตรงเนี้ย ก็สังเกตว่าถนนมันเละหมดเลยนะฮะ แล้วก็ทำให้ ประชาชนเนี่ยใช้ถนนเส้นนี้ไม่ได้ใช่ไหมครับก็ต้องเลี้ยวแล้วก็ไปเข้าถนนใหญ่ทีนี้ความสำคัญของถนนเส้นนี้คืออะไร นะ ความสำคัญของถนนเส้นนี้ก็คือเป็นถนนที่ จะสั้นที่สุดที่ทำให้คนที่ใช้รถเล็กนะครับไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่าจักรยานเนี่ยสามารถที่จะไปที่อนามัยรพสตได้สั้นที่สุดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก็จะให้เดินดูสภาพถนนไปนะครับ นี่นะ ก็ เอ่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ แน่นอนหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยก็ต้องเป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แต่ปัญหาก็คือว่าองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศนะครับแล้วก็พิษณุโลกด้วยเนี่ย มันไม่มีงบประมาณพอแล้วก็ไม่มีอำนาจตัดสินใจพอรวมถึงงบประมาณมันมาเป็นงบฝากซะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นเลยทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตอนนี้ไม่สามารถจัดการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นถนนไม่ว่าจะเป็นไฟไม่ว่าจะเป็นน้ำประปาขยะนะครับแทบจะไม่มีงบประมาณในการลงทุน แค่งบประมาณในการซ่อมนะครับในการดูแลของเก่าเนี่ยก็หมดไปแล้วปีๆนะฮะเรื่องที่จะมาพัฒนาที่ใหม่รวมถึงรองรับการเติบโตของเมืองเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับก็อันนี้ก็เลยให้เห็นว่า ปัญหาถนนที่เราเห็นเนี่ยครับ ไม่ใช่แค่ถนนธรรมดานะฮะอันนี้คือถนนที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนเฒ่าคนแก่นะครับรวมถึงคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยสามารถไปใช้บริการภาครัฐได้ ก็เจอว่าอย่างเงี้ยครับต่อให้ผมพูดในสภาไปเนี่ย ก็อีกเป็นปีกว่าจะซ่อมเสร็จ แต่ถ้าท้องถิ่นมีอำนาจเต็มนะครับตามนโยบายปลดล็อกท้องถิ่นของพรรคก้าวไกลนะครับ มีอำนาจ มีงบประมาณ มีอำนาจในการตัดสินใจแล้วก็มีกำลังคนมากขึ้นเนี่ยถนนแบบนี้นะฮะ ผมให้อาทิตย์เดียวเรียบร้อย นะครับเรียบร้อยไม่ต้องรอให้สสไปพูดในสภาหรืออะไรเลยเรื่องนี้จัดการในท้องถิ่นได้ทันทีเลยนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงที่ได้รับการร้องเรียนมาก็คือว่า คนที่ต้องดูแลความทุกข์สุขของประชาชนก็คือท้องที่ท้องถิ่นใช่ไหมครับ ตอนนี้ปัญหาก็คือว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ย ดำรงวาระนานเกินไป ก็คือ เลือกตั้งได้แล้วก็อยู่ไปเลยตลอดชีวิต ทีนี้ถ้าผมเนาะ ผมเป็นสสได้รับการเลือกตั้งแล้วผมเป็นสสตลอดชีวิตอ่ะผมนอนอยู่บ้านแล้วครับวันนี้ จริงไหมฮะเพราะผมได้รับการเลือกตั้งแค่รอบเดียวแล้วผมก็ไม่ต้องทำผลงานอะไรแล้วผมก็ นอนอยู่บ้านได้เลยยังไงผมก็ไม่เดือดร้อน อันนี้เป็นปัญหาครับมันไม่ใช่อยู่ว่าเราได้คนดีหรือไม่ดีมาทำงาน ปัญหาก็คือว่าเราได้คนที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนเพราะเขามาจากการเลือกตั้งแค่ครั้งเดียวแล้วอยู่ได้ตลอดชีวิตอันนี้คือปัญหาของผู้ใหญ่บ้านกำนันที่ประชาชนร้องเรียนมาว่าเปลี่ยนเถอะครับเนาะ พรรคก้าวไกลไม่ได้จะยุบผู้ใหญ่บ้านกำนันนะครับเรื่องการยุบผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยขึ้นกับการเปลี่ยนแปลงเป็นเทศบาล นะซึ่งมันต้องใช้ระบบอื่นนะครับของผู้นำชุมชน แต่ถ้าผู้ใหญ่บ้านกำนันเป็นแบบนี้เราต้องปฏิวัติใหม่ให้ทันสมัยอย่างน้อยที่สุดต้องมาจากการเลือกตั้ง ยึดโยงกับผู้นำที่มาจากการเลือกตั้งก็คือนายกท้องถิ่นมากกว่าผู้ว่าจากการแต่งตั้ง และประเด็นสุดท้ายคือต้องมีวาระที่จำกัดก็คือสี่ปีเลือกตั้งเพื่อให้เกิดการตื่นตัวตลอดเวลา ให้เป็นระบบเปิดนะครับที่คนใหม่ๆเนี่ยสามารถมานำเสนอตัวเองแข่งขันได้นะชอบไม่ชอบยังไงก็บอกกันมาได้เลยนะครับแต่ว่าเท่าที่เดินไปทั่ว เขตหนึ่งพิษณุโลกตอนนี้ทุกกระแสของการปลดล็อกท้องถิ่นนะครับ ส่งเสียงดังมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว จังหวัดอย่างเช่นเชียงใหม่อย่างเช่นโคราชนะครับอย่างเช่นภูเก็ตเนี่ยควรจะมีนายกอายุสักสี่เออควรจะมีผู้ว่า อายุสักสี่สิบเนี่ยแล้วบริหารจังหวัดให้มันเจริญได้แล้วไม่ใช่จังหวัดที่ต้องรอผู้ว่าที่มาจากการเกษียณ ผู้ว่าพิษณุโลกนะครับก็ยินดีต้อนรับนะครับก็มาสองปีสุดท้ายของท่านตามเคยไม่ใช่เพราะท่านเป็นคนไม่ดี เราเลยจะเปลี่ยนแปลงไม่ใช่นะครับแต่เพราะระบบแบบเนี้ยเราเลยทำให้ได้คนที่อยู่ในช่วงท้ายของการทำงานแล้วก็ยึดโยงกับประชาชนน้อยเข้ามาดูแลคนพิษณุโลกซึ่งทำให้จังหวัดพิษณุโลกก็จะเป็นหน้าตาเหมือนเดิมไปเหมือนกับระบบราชการไทยนะครับ โอเค ก็ มีคอมเมนต์อะไรไหมครับ
อืมยังไม่มีครับ มีแค่สวัสดีคุณอ๋องครับ
อ่าก็สวัสดีนะครับตอนนี้ถ้า เราจะเดินกลับก็ได้ครับ ตอนนี้ถ้าสิ่งที่ผมกำลังเตรียมการนะครับว่าเราจะไปสู่การเลือกตั้ง พร้อมที่สุดได้ยังไงตอนนี้เรากำลังลงพื้นที่ในการรับฟังว่าประชาชนอยากได้นโยบายอะไร อันนี้เป็นสิ่งที่ผมภูมิใจกับพรรคก้าวไกลที่สุดเลยเพราะว่า ถ้าพรรคอื่นเนี่ยเขาจะประกาศมาเลยว่าเขาจะนโยบายอะไรใช่ไหมครับอันนี้พรรคก้าวไกลก็ทำมาเป็นดราฟต์แล้วก็ให้สสเขตแล้วก็ว่าที่ผู้สมัครทีมงานจังหวัดเนี่ยเดินเท้านะครับเข้าไปในทุกซอยเข้าไปในทุกที่ไปเจอกลุ่มต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะมีนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยไปขอพบหอการค้าสภาอุตสาหกรรม ผู้ประกอบการรุ่นใหม่นะ บี เอ็น ไอ วาย อี ซี นะครับรวมไปถึงนักธุรกิจต่างๆ ตอนเราทำนโยบายเรื่องของพรบจราจรใช่ไหมครับเราก็เชิญกลุ่มมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์เชิญกลุ่มต่างๆมาพูดคุยกัน ถ้าเราจะทำนโยบายการศึกษาก็ต้องไปคุยกับคณะครุศาสตร์ราชภัฏนะคุยกับนักเรียนนักศึกษาเพื่อทำนโยบายการศึกษาเนี่ย แล้วก็นโยบายเชิงพื้นที่เนี่ยผมก็จะไปคุยกับพี่น้องประชาชนในแต่ละพื้นที่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากให้ผมไปคุยที่บ้านท่าน นะอยากให้ไปคุยที่หมู่บ้านท่าน ไม่จำเป็นต้องใหญ่โตนะครับล้อมวงกันห้าคนสิบคนก็บอกมาได้เลยเราจะนโยบายของพรรคก้าวไกลไปเสิร์ฟถึงที่แล้วก็ให้พวกท่านได้มีโอกาสวิพากษ์วิจารณ์อะไรสำคัญอะไรไม่สำคัญท่านอยากได้อันนี้เอาไว้ก่อนเราจะจัดลำดับความสำคัญมากขึ้นโดยการฟังเสียงประชาชนนะครับ โอเค อ้าว คุณโฟกครับ
อ่ะครับ
<laughs> ครับก็เป็นไงครับได้ทำงานการเมืองแบบนี้เราคิดว่า
ก็
เรา เอ่อเป็นการเมืองอย่างที่โฟกอยากเห็นไหมตอนที่อยากเข้ามาทำ
ก็จริงๆต้องบอกว่าเออเป็นการเมืองแบบใหม่ จริงๆโฟก็ไม่ได้คิดถึงขั้นว่าจะต้องลงมาโอ้โห ตามหมู่ตามหมู่อะไรแบบเนี้ยนะตอนแรกก็คิดว่าแค่เดินแล้วก็ชูป้ายไปอะไรอย่างเงี้ยจากที่เคยเห็นมาเนาะพอมาทำแบบเนี้ยก็รู้สึกว่ามันใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วก็เรื่องแบบเนี้ยครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ ถ้าสมมติว่าไม่ลงมาเนี่ย จะจะไม่เห็นถนนเส้นนี้เลย
อืม
ถูกไหมเรารู้เรื่องถนนเส้นเนี้ยที่มีปัญหาเนี่ยก็เพราะว่าเราเอานโยบายมาถาม ว่าในภาพใหญ่เนี่ยเขาอยากได้อะไรจนได้ประเด็นเล็ก ๆ มา ซึ่งเรื่องแบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งแรก ก็รู้สึกว่า จะเป็นตัวแทนประชาชนเนี่ยการยึดโยงกับเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยสำคัญมาก แล้วก็การทำให้ประชาชนเข้าใจภาพใหญ่ด้วยเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กัน
อืม
ก็พบว่าการเมืองแบบนี้มาถูกทางแล้วครับ แล้วก็ ถ้ามองในแง่ของการแข่งขันเนี่ยเราก็คิดว่า ไม่ว่าใครเนาะพรรคไหน ถ้ามาแข่งกันได้แบบนี้ยังไงประเทศมันดีขึ้นแน่นอน
อืม
อืม
ไม่ใช่แข่งกันเอาหัวคะแนนแข่งกันซื้อเสียงเนาะคือแข่งกันเข้าหาประชาชนแข่งกันทำนโยบายที่ยึดโยงกับประชาชนให้มากที่สุด
ใช่ ใช่
อ่ะก็เดี๋ยวมาดูกันว่าสสอ๋องรอบหน้าได้กี่แต้มนะ <laughs> ทีนี้ถ้าจะชนะแพ้ก็อยู่ในมือของทุกท่านนะครับผมก็ทำงานเต็มที่ใช้งานผมให้ได้เต็มที่อีกประมาณหกเดือนแต่เขาลือกันว่าน่าจะยุบสภาตอนธันวาแล้วครับเพราะว่า
ครับผม อืม
ผมว่าเปิดสภามาก็มันแล้วครับโฟกเพราะว่า
ใช่ครับ
สสเตรียมย้ายพรรคกันหมดแล้วครับเขาเรียกเห็บกระโดดฮะ
ใช่ ใช่ฮะ
นะฮะก็เรียกจะโดดออกจากคุณประยุทธ์กันหมดแล้วเพราะรู้ว่าใครอยู่พลังประชารัฐเนี่ยเตรียมตัวแพ้เลือกตั้งได้เลย
ครับ
นะครับเพราะนั้นเปิดสภามาเสียงรัฐบาลคงจะตกลงไปเยอะนะสสไม่เข้าประชุมเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่แต่อย่างไรก็ดีนะครับสสอ๋องก็จะทำหน้าที่เต็มที่เพราะนั้นก็มีอะไรก็ฝากสสอ๋องพูดยื่นญัตติในสภาถามกระทู้นับตรวจสอบหน่วยงานราชการ
ใช่
โน่นนี่นั่นเนี่ยก็ใช้งานผมได้เต็มที่เลยนะครับ
อืม ใช่
อืมเฮ้ยผมมั่นใจมากว่าเป็นฝ่ายค้านมาสี่ปีเนี่ยเรารู้แล้วว่าประเทศนี้ต้องแก้ไขตรงไหน
อืม
นะครับเพราะนั้นไม่ใช่สส เอ่อไก่อ่อนหรือว่าเป็นสสมือใหม่แล้วผมพร้อมแล้วนะครับที่จะบริหารประเทศพัฒนาประเทศนะครับเพราะนั้นก็ให้ความไว้วางใจพรรคก้าวไกลนะครับ
อืม
พอพูดแบบนี้แล้วก็ต้องพูดเลยว่าสื่อนี้ผลิตโดยปฏิพัฒน์นะเพราะหาเสียงเนี่ยครับกติกากกตครับโฟก
ก็จริงๆก็ขอฝากอีกเรื่องหนึ่งครับ
ครับ
ก็ต่อจากนี้นะครับมันก็จะเข้าสู่ช่วงมหกรรมของการหาเสียงเนาะก็ผมเชื่อว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก่อนหน้านี้สสอ๋องเข้าสภาได้ก็เพราะว่าพ่อแม่พี่น้องหลายๆคนช่วยกันนะครับทุกวันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าเป็นสสแล้วจะไม่ต้องการความช่วยเหลือนะครับเราก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ใครนะครับที่มีอุดมการณ์คล้ายกันมีอุดมการณ์เดียวกันหรือว่าอยากช่วยให้สสอ๋องเข้าสู่สภาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับก็ขอส่งเสียงนะยกไม้ยกมือนะครับแล้วก็ชวนเราไปหาไปนั่งคุยกันนะครับแล้วก็ออกมาช่วยกันเดินนะครับพาไปรู้จักคนนั้นคนนี้นะครับพาไปรู้จักบ้านข้างๆก็ได้นะครับมาช่วยกันนะครับก็ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
อืมอ่ะเดี๋ยวผม จบด้วยประโยคทองนะของคุณพี่ท่านหนึ่งที่เราไปนั่งทำวงนโยบายนะครับ เขาบอกว่าเสียงของคนจนไม่มีใครได้ยินหรอก อ่าใช่ไหมแล้วเขาก็บอกพูดอะไรไปก็โดนจับพูดอะไรไปก็มีเจ้าหน้าที่มาดู ก็แสดงว่าตอนนี้บรรยากาศของประเทศเราอะครับ เอ่อมันไม่มีใครรู้สึกปลอดภัยในการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองเนาะ ดูอย่างคุณโน้ตอุดมเนาะได้แสดงตลกแบบนั้น วันรุ่งขึ้นก็มีคนไปดำเนินคดี ใช่ไหมครับ แล้วถ้ามันดำเนินคดีสำเร็จแล้วคนที่แชร์โพสต์ของโน้ตอุดมจะโดนด้วยหรือเปล่าพรบคอมจะโดนไหม โดนข้อมูลแล้วอ้าวคุณไปบอกว่านายกมีสมอง แปดหมื่นสี่พัน เซลล์เนี่ยเป็นการนำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จหรือเปล่า เอาก็ประยุทธ์พูดเองไงอ่าใช่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย หรือว่าความเก็บกดของที่บอกว่าคนจนไม่มีใครได้ยินเนี่ยครับอันนี้ผมก็ได้ยินแล้วก็สะเทือนใจเพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงว่าคนในประเทศแบบไทยเนี่ย คนที่พูดดังคือคนที่มีเงินและมีตำแหน่งใช่ไหมแต่ว่าหน้าที่ของผู้แทนราษฎรก็คืออันนี้แหละครับก็คือเอาเสียงของคนที่โดนกดขี่ เอาเสียงของคนที่ไม่มีใครได้ยินเนี่ยนะเอามาฝากผมผมจะพูดแทนท่านเพราะผมรับอำนาจจากท่านมาแล้ว แต่ในขณะเดียวกัน เราก็เป็นเสียงสำหรับคนที่ไม่ต้องจนก็ได้ คนที่อยากเปลี่ยนแปลงประเทศคนที่ทนไม่ไหวกับระบบที่คุณทำธุรกิจอ่ะแล้วคุณต้องจ่ายใต้โต๊ะคนเยอะๆต่อให้คุณรวยขึ้นคุณก็ไม่มีความสุขจริงไหมครับ ถ้าคุณรวยขึ้นแต่คุณไม่มีความปลอดภัยในชีวิตเนาะวันดีคืนดียาเสพติดเต็มเมืองและคนที่ท่านรักต้องได้รับอันตรายจากยาเสพติดต่อให้ท่านรวยเท่าไหร่ก็ได้รับผลกระทบจากการที่อยู่ในประเทศนี้ที่ไม่ปลอดภัย ต่อให้ท่านมีความรู้มาก แต่สิ่งที่ท่านคิดมันขัดแย้งกับสิ่งที่รัฐบาลคิดความคิดที่ดีงามของท่านก็ไม่สามารถเผยแพร่สู่สาธารณะได้เพราะประเทศนี้ไม่เป็นประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนแปลงประเทศนี้มันขึ้นอยู่กับมือของเราทุกคนนะครับไม่ว่าท่านจะเป็น คนรวยคนจนคนที่เป็นราชการ เอส เอ็ม อี คนที่มีหนี้ไม่มีหนี้ ประเทศที่ดีขึ้นกว่านี้เป็นภารกิจของเราทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ด้วยว่าขอมาเป็นแนวร่วมกันช่วยพรรคก้าวไกลปักธงในจังหวัดพิษณุโลกอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ขยายไปเขตอื่นแล้วก็ทั่วประเทศได้เพราะนี่คือการเมืองแบบที่เราอยากเห็นนะครับ โอเคงั้นก็ลาแล้วครับเดี๋ยวผมไปรับลูกกินข้าวแล้วครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ